น้ำตาลพิจักขณา นิชานัทนิชา แพทริเซียกู๊ด แยมมัทธิรา วาวานิชารี ออมสุชา ไอซ์อามีนา และปรางกนรัน 8 นางเอกสาวร่วมทีมทำความดีคืนสู่สังคมกับ Infinite Kindness โครงการปันสุข เตรียมระดมทุนเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียน โรงพยาบาล และผู้ด้อยโอกาสไทย ร่วมเป็นหนึ่งในผู้ปันสุขกับพวกเธอได้ วันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายนนี้ที่ลานเอเทรียม 2 สยามเซ็นเตอร์เวลา 4 โมงเย็น มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นตาแล้วก็ชื่นใจด้วยนะคะ ที่เห็นสาวสวยทั้ง 8 คนค่ะ มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมแบบนี้นะคะ วันนี้เราได้เชิญตัวแทน 4 คนจากทั้งหมด 8 คนที่เป็นคนริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมามาพูดคุยกับเรา แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันทำบุญกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องออมสุชา น้องแยมมัธิรา น้องนิชา แล้วก็น้องน้ำตาลนะคะสำหรับโครงการของเรามีชื่อว่า
Infinite Kindness ค่ะ
ค่ะหรือว่า
โครงการปันสุขค่ะ
ที่มาที่ไปก่อนเลย การที่จะเรามารวมตัวนางเอกสาวสวยของเราทั้ง 8 คนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แล้วก็มาทำกิจกรรมดีๆด้วยนะ
ว่าไงคะหัวหน้า
คนไหน
ใครเป็นหัวหน้า
คนนี้
แล้วกัน
คือต้องบอกตรงๆว่าตอนแรกโครงการของเราคืออยากจะทำเพื่อโรงพยาบาลก่อนค่ะ ก็มีที่จังหวัดแพร่ที่เราไปวิ่งเพื่อการกุศลกัน แต่ว่าไม่ทันเพราะว่ากว่าจะรวมคิว 8 คนมาถ่ายโปสการ์ดถ่ายอะไรกันต่างๆ กว่าจะประชุมงานได้ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นโครงการต่อไปละกันเราควรที่จะเป็นอะไรดี ก็เลยมุ่งไปในเรื่องของการศึกษาโรงเรียนที่ห่างไกลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือคนเจ้าความคิดก็คือน้ำตาล
ใช่คือพี่ตาลอ่ะ เริ่มจากการที่พี่ตาลจะไปช่วยเหลือโรงพยาบาลก่อนแล้วเราก็เลยคุยกันแล้วก็คิดว่าเราอยากช่วยแต่ว่าอยากช่วยในหลาย ๆ ด้านด้วยแล้วก็อยากให้มันมีพลังของทุกคนมาช่วยกันก็เลยชวนทุกคนที่อยากทำ
อีก 4 คนคือ
มีแพทริเซีย มีวาวา ไออามีนา แล้วก็พี่ปรางค่ะ
แต่ละคนนี่คิวแน่นๆกันทั้งนั้นเลย
นัดคิวกันยังไงอะ
ยากมาก
ยากมาก
เห็นว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ช่วยกันค่ะ
ของพี่ยาทำอะไรคะ
โอ้
นี่
นี่
คิดหมดเลย
เป็นคนเขียนค่ะใช่คือแยมเป็นคนคิดคำ
ใช่ก็ต้องค่อยๆคิดว่า คือเราก็อยากให้แบบเกี่ยวกับเกี่ยว kindness เกี่ยวกับการให้นู่นนี่แต่อยากให้เขียนเป็น paragraph ให้คนแบบอ่านแล้วแบบว่าเนี่ย
ได้ข้อคิดดี
ใช่ได้ข้อคิดใช่เหมือนแบบว่าเราอาจจะสามารถเราควรจะช่วยใครสักคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่สามารถ repay เรากลับได้ อาจจะไม่ได้สามารถตอบแทนเรากลับได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำดีโดยไม่หวังตอบแทน
ใช่พูดซะยาวเชียว
แสดงว่าโครงการนี้มีการทำเสื้อ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำอะไรอีกคะในการที่จะระดมทุน ใช่ไหมเราจะระดมทุนใช่ไหมเพื่อไปช่วยเหลือทำอะไรบ้างยังไงคะ
คือ อันนะคะ
เออ
ช่วยเหลือ
เราจะระดมทุนด้วยวิธีการอะไรยังไงบ้าง
คือเราก็จะมีการขายของนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนที่เราจะไปเปิดตัวที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ก็จะมีหมวก มีโปสการ์ด
นี่เป็น
โปสการ์ด
ดูหน่อยโปสการ์ดเป็นยังไง
เป็น
แล้วให้ดูแค่รูปแรก
มาก
แล้วก็จะมีอีกข้างในอีกเยอะค่ะ ก็เป็นผลงานของพี่จอร์จธาดาวาริ
ใช่ แล้วก็มีเสื้อทั้ง 2 แบบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี 2 สีอะไรเงี้ยให้คนเลือกได้
ใช่
ขายเริ่มขายวันที่
คือวันที่ 4 นี้รวมตัวทั้ง 8 สาว
8 คนค่ะ
ไปแจกลายเซ็นอะไรกันได้ด้วย
คือ
ใช่ไหมครับ
ทุกอย่างจะค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อย อย่างโปสการ์ดคือยังไม่เคยลงสื่อโซเชียลไหน ๆ เลย ทุกคนจะได้เห็นคนที่ไปในวันที่ 4 จะได้เห็นเป็นกลุ่มแรก ใช่ค่ะ แล้วก็ได้มาเจอกับพวกเราทั้ง 8 คนด้วย และอย่างหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบพยายามดีไซน์ ทุกอย่างเราเดินหาเองคือเริ่มต้นจากศูนย์หมดเลย
ใช่
ทุกๆคนคือช่วยกัน
แบบไปโรงงานเองคุยเองอะไรอย่างเงี้ย
ขอถามหน่อยทำไมถึงต้อง 8ทำไมถึงต้อง 8 คน แล้วผมเห็นโลโก้ก็เป็น Infinity ก็เป็นเลข 8
เลข 8 คือ
ความบังเอิญนะ
ความบังเอิญชื่อมาทีหลังค่ะ ก็คือเหมือนรวบรวมเพื่อนเท่าที่จะทำได้ แล้วก็แบบใครแบบมาช่วยอะไรตรงไหนได้บ้าง ก็คือลงตัวที่ 8 คน แล้วก็มาคิดชื่อกัน แล้วก็เอ้ยเป็น
Infinity
Infinity พอดีค่ะ
งั้นพี่ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นการศึกษาแล้วก็เด็กทำไมถึงเลือกเพราะว่าอาจจะไปโรงพยาบาลก็ได้เหมือนที่เคยทำมาแต่นี่เป็นเรื่องของการศึกษาและเด็กทำไมเรามีความคิดตรงกันตรงนี้คะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยเขาพร้อมที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า แล้วก็หลาย ๆ อย่างคือยังมีอะไรที่ขาดแคลนค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เราอยากจะลงเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการขาดแคลนอุปกรณ์ต่าง ๆ อย่างโรงเรียนที่เราจะไปบางโรงเรียนเขาต้องการโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปช่วยหรือว่าเป็นโรงนอนคือเราไม่ได้ช่วยแค่การศึกษาอย่างเดียว แต่ช่วยในเรื่องของความเป็นอยู่ปัจจัยสี่
สภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ
คิดไว้หรือยังคะว่าจะไปที่โรงเรียนไหนอะไรยังไงบ้าง
คิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็มีโรงพยาบาลโรงเรียนบ้านยางเปียงค่ะ แล้วก็โรงเรียนบ้านนาหวายค่ะ
อยู่ภาคเหนือทั้งคู่เลย
ที่เชียงใหม่ทั้ง
เชียงใหม่ทั้งคู่
ก็จะเป็นอำเภอเชียงดาวกับอำเภออมก๋อยค่ะ
คือไปทั่วประเทศแน่นอนแต่ปักหมุดเริ่มที่ภาคเหนือก่อน
คืออย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้น
ทำไมต้องหัวเราะกันแบบนั้น
คือเราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ
ใช่
คือต้องหาที่ที่แบบเรามี connection หรือว่ามีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่
คือจริงๆแล้ว
แบบ research ได้ง่ายอะไรเงี้ย
จริง ๆ แล้วเราดูทั้ง 4 ภาคเลยค่ะแบบ search กันตอนแรกแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนเชียงใหม่ แล้วแม่ก็มีเพื่อนที่ประสานงานอะไรได้ง่าย ก็เลยเริ่มตรงนั้นก่อน
ได้ลงไปดูพื้นที่จริงกันเองบ้างหรือยังคะ
มีคุณครูมีเพื่อน
เรามีสายสืบค่ะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของ
ส่งตัวแทน
นี่ก็คือเป็นภาพจริง ๆ ของโรงเรียนที่เราได้คัดเลือกมา
ส่งมาให้ค่ะ
ก็จริง ๆ อันนี้เป็นโครงการแรกของเราคือ เราก็อยากเริ่มต้นดีๆ แล้วให้คนสนับสนุนโครงการเยอะๆ เพื่อที่จะในอนาคตเนี่ยเราจะได้ทำโครงการต่อๆไปในอีกหลาย ๆ โรงเรียนด้วยค่ะ
เนาะแค่เริ่มต้นก็ถือว่าแบบเราได้ทำอะไรให้กับสังคมแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ
แค่คิดแล้วก็ลงมือ
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
โอ้คนนี้เนี่ย
คนนี้
ขอบคุณมาก
ก็เราก็มาคิดว่าเราช่วยอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าเราตอนเราประชุมงานกันก็เลยคิดว่าเราก็หาสปอนเซอร์ด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โชคดีได้สปอนเซอร์มาของ M2S Pop อะค่ะ ก็ให้เสื้อเรามาก็คือรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เอาไปบริจาคทั้งหมดเลย
แล้วคนที่สนใจแต่ไม่สามารถไปวันงานได้ สามารถทำยังไงได้บ้าง บริจาคผ่านช่องทางไหนอะไรยังไงได้บ้างไหม
ก็มีช่องทางก็คือมี Instagram ที่สามารถติดตามข่าวได้ แล้วก็มี Line แอดค่ะ
ค่ะ
Infinite Kindness ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดบัญชีใช่ไหม
แล้วก็มีบัญชีแล้วด้วยตอนนี้เดี๋ยวยังไง ทุกอย่างจะแจ้งข้อมูลไปใน Instagram
อินสตาแกรมของทั้ง 8 สาวเลย
ใช่
มีลงกันเรื่อยๆด้วย
น้องเพราะหลายคนบอกว่าอยากจะช่วยนะ เห็นความตั้งใจแต่ว่าอาจจะไปไม่ได้
ได้ค่ะ
หรือถ้าใครอยากอุดหนุนเสื้อนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ใน www.m2spop.com นะคะ ก็เข้ามาลิงก์ใน IG พวกเราก็ได้
ย้ำกันอีกทีค่ะ งานวันไหนยังไงคะ
วันที่ 4
4 ถึง 7 ค่ะ
ค่ะ4แต่ว่าเราจะเปิดตัวกันพร้อมกันวันที่ 4 เมษาที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ชั้น G ค่ะ
ลานเอเทรียม 2
เวลา
4 โมงเป็นต้นไป
แต่ว่าเราก็จะมีบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรา
มี exhibition เป็นรูป
ใช่ใช่เป็นนิทรรศการภาพถ่ายด้วย แล้วก็ข้อมูลโรงเรียนที่เราจะไปช่วยเหลือ แล้วก็จะมีบูธตั้งขายของแล้วก็แจกลายเซ็นนิดหน่อย
จนถึงวันที่ 7
วันจันทร์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
7เลยเนาะ
แต่ว่าวันที่ 5 6 7เนี่ยพวกเราก็จะสลับกัน
ทยอยกันไปทุกวัน
แสดงว่าวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ไปวันไหนก็ได้เจอเนี่ย1ใน 8 สาวหรืออาจจะมากกว่านั้นแน่นอนเนาะ ถามถึงผลงานกันหน่อยค่ะ ตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงกันบ้าง
ค่ะ ตอนนี้นี่เพิ่งไปเจอกันกับพี่มาร์คที่ฮ่องกงก็คือมีหนังเรื่องหนึ่งของออมอะค่ะที่ได้ร่วมแสดงแล้วก็ตอนนี้ดีใจมากขายไปได้หลายประเทศเลย10 กว่าประเทศเลยค่ะชื่อเรื่อง The Lake อะค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เป็นหนัง Monster ค่ะ
ของน้องแยม
ค่ะ ก็กำลังถ่ายทำดั่งดวงหฤทัยนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องพิภพหิมพานต์ค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยวันก่อนเพิ่งรับซ้อมรับปริญญา
ขอบคุณค่ะ
รับจริงวันไหนนะครับ
วันที่ 8 เมษาค่ะ
แล้วเขาไม่ธรรมดานะคะคุณเขาเกียรตินิยมอันดับ 2 นะคะ
แก้ข่าวนิดนึง ข่าวเอาว่า 3.17 แต่จริงๆ 3.27 นะจ๊ะ
คือหนูให้
เยอะ
แย่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอม
คือหนูให้ข่าวเองใช่ไหมตอนแรก
ไม่ได้ ใช่หนูลืมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าได้ 3.27 แล้วก็เกียรตินิยมอันดับ 2
27 เหมือนบัฟเลยอะ
ยอด
ของนิชาค่ะ
ของนิชาก็เดี๋ยวจะมีละครเรื่องเพลิงพรางเทียน
ใกล้ออนแล้ว
เร็วๆนี้ค่ะใกล้แล้วแล้วก็มีเรื่องดวงใจในมนตราที่กำลังเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำ
อ๋อกับพี่โตโน่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายทำไปได้เยอะยังคะ
ได้นิดนึงค่ะเพิ่งเริ่มเองค่ะ
อ่ะ น้ำตาลพิจารณาค่ะน้ำตาลพี่เห็นน้ำตาลเช้าเลยอะค่ะ
ได้แล้วค่ะก็ฝากด้วยนะคะมัจจุราชสีน้ำผึ้งทุกเช้าค่ะ ละครเรื่องแรกแล้วก็ตอนนี้ก็คือลิขิตแห่งจันทร์ค่ะเพิ่งปิดกล้องไปแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องผมอาถรรพ์ค่ะ
น่ากลัวมาก
เป็นยังไงบ้างผมอาถรรพ์เพราะว่าเราเล่นเป็นผีใช่ไหม
ก็กลัวค่ะกลัวตัวเองแล้วก็ ถ่ายถึงตีสองตีสามใช่ค่ะเพิ่งครั้งหนึ่งก็ดีค่ะสนุกดีแบบได้ใส่ตาคงตาขาวอะไรเงี้ย
เริ่มแต่ง
แปลกใหม่
ผมเรายังโอเคอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ผมละผมโอเคอยู่ค่ะเริ่มกลัวว่าเอ๊ะ hair ที่เราซื้อมาต่อนี่เป็นมาจากที่ไหน
นี่ hair หรืออะไร
ถูกต้อง
ใคร
ก็ฝากผลงานของทั้ง4สาวใจบุญนะแล้วก็สำหรับโครงการปันสุขนี้ด้วยนะคะวันที่4ก็ไปเจอกันได้4 โมงเย็นนะคะมีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนไหมคะ
ก็
ฝากเชิญชวน
เชิญชวนให้ไปซื้อของกันเยอะๆจะช่วยน้องๆกันค่ะ
ไปร่วมทำบุญกันเยอะๆ
นะมีเสื้อมีหมวกมี box set เป็นโปสการ์ดด้วยก็ไปร่วมทำบุญกันได้นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้ง4คนแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าจะไปมอบเงินรายได้วันไหนก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อมานำเสนอข่าวกันต่อนะคะเอาละค่ะหมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วนะคะลากันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ